สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วครับ เด่นหลักสิบบนสูตรที่6นะครับ สูตรที่6แล้วก็เดี๋ยวจะรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่สูตรคำนวณ ไม่ใช่เลขจากผีบอกหรือจากกอง สลาก เป็นเลขคำนวณด้วยตัวข้าพเจ้าเองครับ ใครจะเชื่อ บ้าง ใครไม่เชื่อเลยแค่มาดูเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรครับดูกันไป เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ ห้อง VIP ก็สลบ กระชั้นชิดมาแล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่ดูสูตรเดียวเสร็จนะครับอาจารย์ก็จะให้ดูทั้งหมดสูตรอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมาชน นะครับ ถ้าไม่หิวข้าวซะก่อนนะตอนนี้เริ่มหิวแล้ว แต่ว่า น่าจะทนได้อยู่ครับโอเคไปชม10บนนะครับ1 ถึง 6เดี๋ยวกิน ก็อนุญาตกินยาแป๊บกับก่อนอาหาร สูตรไหนก่อน ครับ ดูสูตรเดี่ยวไปก่อน ไปดูมาหลายช่องแล้วใช่ไหมครับได้ตัวไหนบ้าง อันนี้งวดที่1นะเด่น8 9 0 3 5ออก 6 5 2ครับมา5ถูกต้อง อันนี้ก็ เดี๋ยวรูดไปให้ดูครับ ตัวที่8 2 3 4 7 9ออก8 7 2 วันที่15 0 1 2 5 7 6 2 0 2วันที่18 9 0 1 4 6 ออก9 9 0 19 9 0 1 4 6 6 0 9 7 21 4 5 6 9 1 ออก5 4 4 23 6 7 8 1 3 ออก0 6 3มา6หลัก10นะครับ24 4 5 6 9 1เอ๊ะจุดนี้มัน ตรงหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ4 5 6 9 1ไปดู ต่อไปครับ ต่อไปก็ดูตั้งแต่สูตรที่1นะ สูตรที่1 2 4 7 0 1สูตรที่2ก็4 9 0 1 2สูตรที่3ก็7 9 1 2 3สูตรที่3 6 8 0 1 2นะ1 2 3 4 5 5สูตรที่6เมื่อกี้สูตรที่6ก็ดูไปแล้วนะ นี่4 5 6 9 1สูตรที่6งั้นเดี๋ยวมาดูชน ครับนี่คือที่ชนกันทั้งหมด6สูตรนะ งวดที่1เด่น5ออก6 5 2อาจารย์จะชนให้ดูทั้ง4ตัวเลยนะ งวดที่2 7 2 9 3ออก8 7 3งวดที่3 8 0 0 8 5 9ออก9 0 7งวดที่4เนี่ยครับออกตอนนี้นะ0หลัก10งวดที่4 0 1 6 2ออก9 0 6 งวดที่5 1 3 5 6 6 0 1 9นะครับ ย้อนอดีต ย้อนสถิติมันจะเข้าดีทุกงวดแหละไม่ผิด แต่เดินหน้าเราก็ต้องวัดดวงก็ว่า มันจะเดินที่เดิมมันจะหลุดหรือไม่ก็จะตามนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจโลก คิดว่ามันจะเป๊ะๆเหมือนที่คิด นะครับ งวดที่6 0 2 5 1 6 9 0 3นี่ออก9 0 3 0หลัก10ถูกต้อง งวดที่7 7 2 3 1 6 2 7 2 7หลัก10ถูกต้องครับ นี่ งวดที่8 7 3 5 6 6 8 7 2 6 8 7 2นะครับนี่คือ7นะ มาหลัก10นะครับดูตรงนี้8 7 2 10งวดที่9 0 1 2 5ครับ6 6 0 5นี่ งวดที่10 3 1 7 8 6 5 3 0หลัก10นะครับ งวดที่11 5 6 0 7 6 4 5 3ตัวนี้ครับ5หลัก10งวดที่12 8 0 3 4 6 7 8 2 8หลัก10งวดที่13 7 2 6 9 6 4 7 8มา7งวดที่14 1 2 3 5 6 8 1 2 1หลัก10งวดที่15 0 1 2 3ออก2 0 2 0หลัก10งวดที่16 4 3 5 2 6 4 4 6 4หลัก10 วันที่17 5834ออก951 5หลัก10 18 9061ออก990 990นะครับ9หลัก10วันที่19 9560ออก097วันที่19 9560 097 20 5470ออก757 21 4253ออก544 4หลัก10วันที่22 7235ออก979 7หลัก10นะครับ23 6817ออก063 6หลัก10วันที่24นะ1204โอ้ย ทุลักทุเลครับชน ชนแค่นี้พอครับ ชน1204นะครับหลัก10ครับใครชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป อาจารย์คิดว่า สูตรพวกนี้น่าจะเข้า ไม่รู้ว่าจะเข้าทุกสูตรหรือเข้าบางสูตรเพราะฉะนั้นต้องเอาเด่นเอารองไปด้วย นะครับ เป็นไงครับ ตอนนี้เห็นเลขชนแล้วใช่ไหมครับ เห็นเลขชนแล้วก็ ถูกอกถูกใจหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ ไปจับ2ตัวมาตัว ไปเล่น3ตัวโต๊ดก็ได้ครับ มีหลายแนวทางที่คุณจะเลือก หรือจับ10หน่วยเอา แล้วแต่นะครับ อาจารย์ให้ประมาณนี้ครับถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ วัดดวงวัดใจกันใน ที่สมัครสมาชิกกันนะครับ ดูที่สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้หลัก10ก็ชน6สูตรแล้ว ได้เห็นสูตรที่6แล้วแล้วก็ได้ชนให้ดูแล้วนะครับ โอเค ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ดูกันต่อไปครับเดี๋ยวจะมี อะไรมาให้ดู แนะนำกันต่อครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ1204นะครับดูแค่นี้พอ ถ้าให้ดูเกินกว่านี้เดี๋ยว พวก มาแซวอีกครับมันไม่สมควรนะบางครั้งที่ จะมาแซวกันว่าเลขเยอะจะครบ10ตัวแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่เลยครับ อย่างว่านะคนมันคันปากนะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันแค่นี้วัดดวงกันไปนะครับถ้าอยากจะดูตัวที่เหลือก็ให้ไปชน กันเอง ให้ไว้แล้วนะครับ โอเคขอให้ทุกคน โชคดี อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับกดแชร์ไปด้วยไม่ต้องกลัวหรอกครับเพื่อนชอบหวย แชร์ไปเดี๋ยวก็ไปคัดเอาเองก็ไปดูเอง มันเป็นแนวทางนะครับแม้แต่ผอ.กองสลากก็ยังไม่รู้หรอกว่าเลขออกอะไรครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อนเดี๋ยวมาทำต่อนะครับ